แทงนี่ไม่พอเลยนะ ครับผม
อะไรเติมยังไงเติมเลย
เติมมันเป็นประปา
นี่ครับเติมเติมลงบ่อนี่
วันนี้เติมอยู่ใช่ไหมนี่
ตัวนี้ของเทศบาล
ไม่ไม่ไม่เติมยังเติมยัง
ยังยังครับรอใน
ยัง
ไม่ต้องไม่ต้องเติมเลยเติมเลยเราลุยเลย
ความจริงวันหนึ่งเนี่ยผมต้องใช้น้ำเนี่ยในหมู่บ้านนะแต่ปล่อยเป็นเวลาครับครับ
โอ้มันแห้งมากเลย
เนี่ยน้ำในสระตอนนี้มันไม่มี
ระวังลวดหนามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รับถ่ายรูปกันรวมพลังกัน
นะ วันนี้มันรุ่มมั้งรุ่มนั้น ฮะ หันลวดหนามลวดหนามนี่ครับ
เนี่ยบ้านแก้ปัญหาก่อนแล้วแต่ที่ และหน้า
วะวะวะ
ขอบคุณเจ้าที่มีน้ำใจเอาน้ำมาให้เจ้าบ้านนางเหลียวเจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับในนามของเจ้าบ้านน้ำมันนางเหลียวนะครับ ก็ขอขอบคุณมรบสามสิบสองเป็นอย่างมากนะฮะที่มาช่วยภัยแล้ง ของบ้านนางเหลียวในครั้งนี้แหละครับขอขอได้รับความ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม
ครับในนามของเจ้าบ้านนักเหลียวแล้วก็พี่น้องเจ้าตำบลลำปางหลวงนะครับบ่ได้นามของเทศบาลลำปางหลวงก็ดีหมู่บ้านนังเหลียวของเขาก็ดีนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับในน้ำใจของมทบ สามสิบสองที่เล็งเห็น ความเดือดร้อนและปัญหาภัยแล้งของหมู่บ้านเฮาวันนี้ก็ได้น้ำนะครับมาช่วยสนับสนุนแก้ปัญหาภัยแล้งไปในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ทางมทบสามสองก็ได้ตกปากคำว่า จะ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ก็เป็นขวัญและกำลังใจของเจ้าบ้านเฮาที่บ่ได้ ในส่วนในส่วนของราชการนะครับบ่ได้ละทิ้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมทบสามสองแล้วก็ทีมงานของเทศบาลตำบลลำปางหลวงนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ตัวนะครับ ขอบพระคุณมากครับ